ไม่ เออ
ไอ้ซอหกเอ็ดแม่งตัวซอนี่ของนี่เหรอ
เออ เออ
เออใช่ไอ้นี่ไอ้
Granny เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง
อะไรแบบไอ้ไอ้นี่มันไอ้นี่ด้วยไอ้เออ
สวัสดีครับผมพบกับปื้ม ยู เอส อีกแล้วครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้ที่มีชื่อว่า Granny ครับแล้วก็เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย รีบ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 วันนี้รีบไหม มา เข้าสู่ วันที่
ไม่คือตอนนี้ที่คิดอะเมวาคะแนนสมทบอะ แม่งแปลกๆเว้ย
วันที่หนึ่งครับผม
เมวาห้าสองอะ
จะมาเล่นกันนี่เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งนะ ซึ่งว่า
เอาเหรอตัวเพื่อนมึงเหรอ
คุณยายอัปเดตนะผม อ่า เห็นบอกว่ามีห้องใหม่ด้วยคุณยายอะ เสียงเดิน โอ้โหว่าคุณยายน่าจะไปทางนู้นอะ
มันไม่มาดิ
เสียงใคร คุณได้ยินเสียงคนเดินเนี่ย สงสัยยายเดินอยู่ตอนนี้ ของร่วงกันแหละ ไปรีบลงเถอะไป ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูของก่อน อ่าเจอครีมสายไฟ คุณยายเริ่มมาละมาละ คุณยายขายไม่ได้เลยคอถอยหลังเลยเนี่ย
เมวา
เออว่ะ
เมวา เมวาเมวานี่เพื่อนในคิวมัน
แต่ดูตรงนี้ก่อนมีในนี้มีอะไรบ้างวะ
ไม่จำกัด
Master Key มาเถอะคุณยาย เดี๋ยวดูนะนี่ผมจะโชว์ความเท่ไปดูเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งนี้อาจจะ เออเออทำจริง โอเค ไป ไปเถอะ ตอนนี้สุสันวันนี้วันปี วันนี้ก็ปีใหม่ผ่านไปแล้ว เนอะ ก็เออลงเถอะไป รอคุณยายมาแล้วผม โอ้มือกูเออทำไมมือกูมองไม่เห็นวะ เออถ้าเรายิงคุณยายอะเดี๋ยวดู นี่ยิงคุณยายเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะยิงคุณยายให้ดู นี่เห็นป่ะ หนึ่งนาทีเรามีเวลาหนึ่งนาทีเองเหรอ
ไม่
หนึ่งนาทีนี่ผมว่า มันน้อยอะ ที่ โอเค ห้านาทีพอห้านาทีครึ่งใช่ป่ะคุณยายก็จะเกิด ประมาณห้านาทีครึ่งอะ คนไม่มีว่ะ โอ้กับดักที่กูเพิ่งเห็นเนี่ย เดี๋ยวเข้านี่ผ่านเลยเยอะ คุณยายยังไม่พูดตอนนี้ ไปไปเถอะลงเถอะไป ถอยแล้วห้าทีหกเจ็ดแล้ว ตอนนี้ยายไม่ฟื้นเลยเนี่ย Master Key อุ๊ย ทำไมกูไม่เอา Master Key วะ เดี๋ยวยาคงก็มามั้ง เชี่ยเสียงมันจากตรงไหนวะ เนอะ
นั่งอยู่แต่ในที่นี่กันหมดเลย เขตปลอดภัยทั้งนั้นเลยแต่ละตัวไอ้เหี้ย หงุดหงิดมากเลย เมื่อกี้พี่ภูย้ายตัว แล้วยังคือยังไม่ทันเรียกเรือออกเลย คือมาเลย
เออว่ะ เฮ้ยคุณยาย อ่าคุณยาย คุณยายมา save key ผมว่าในนั้นต้องมีในแผ่นล็อกคีย์แน่นอน โอเคผ่านไปเจอที่เดี๋ยวหลับละ เรารีบหนีเถอะไป ผมว่าคุณยายเกิดอีกที่หนึ่งวะ แต่ คุณยายน่าจะเกิด นะผ่านแล้ว หาสักที คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ ลาไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย